สวัสดีครับ ผมนาย Akkarr พงษ์ อุบลนะครับ รหัสนักศึกษา 1680904719 นะครับผม วันนี้ เราได้รับงานให้มาทำการจำลอง มอเตอร์ DC ที่มีใบพัดหมุนแบบนี้ โดยใช้ตัว transistor ตัวนี้ เป็น ตัวรับสัญญาณมาควบคุมรอบมอเตอร์ แบบจำลองนี้นะครับ ผมได้ต่อเรียบร้อยตามที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์มา แต่ปัญหาคือตัว Circuit Wizard เนี่ยไม่สามารถ ปรับรอบมอเตอร์ได้ นี่นะครับ มอเตอร์จะ ไม่หมุน โดยผมได้ แก้ไขเรื่องนี้โดย ไปทำใน ตัว Tinkercad คือตัวนี้ เป็นวงจรเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆ ต่อ resistor เข้าขา gate แล้วรับ ไฟที่ขาตัว D แล้วออกไปเข้ามอเตอร์ที่ขาตัว S เรามาดูกันนะครับ โดยผมจะปรับไว้ที่ 100 ก่อน เดี๋ยวผมจะเปิด simu อยู่ที่ 100 รอบจะอยู่ที่ 12,800 ใช่อีกนิดหน่อย เราจะค่อยๆลดมา 9,000 7,000 4,000 1,000 จน มัน ลดจนเหลือศูนย์อันนี้คือยังไม่ถึง ศูนย์ด้วยซ้ำนะครับ แต่มันศูนย์แล้ว ต้องบอกว่า transistor เนี่ยผมใช้อยู่ที่ เป็น mosfet แล้วก็ ตัว resistor เนี่ยใช้อยู่ที่ 10 กิโลโอห์ม ตัวนี้ก็เช่นกัน ผมใช้อยู่ที่ 10 กิโลโอห์ม นี่นะครับ 10 กิโลโอห์ม ทีนี้ ต้องบอกว่า transistor เนี่ย มีหน้าที่ในการ รับสัญญาณ เพื่อที่จะ ไปสั่งให้ มอเตอร์เนี่ย หมุนตามรอบที่เรากำหนด ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ